สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นตู้เก็บเอกสารค่ะสำหรับพวกสำนักงานนะคะที่รู้สึกว่าเอกสารมันเยอะมากๆนะคะ ไม่รู้จะเก็บที่ไหนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นรุ่นไหนฟังก์ชันยังไง แล้วก็ราคายังไงพลอยจะมาแนะนำกันค่ะ โดยแบบแรกนะคะจะเป็นแบบช่องโล่งเลยค่ะ ที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 80 เซน ความลึกอยู่ที่ 40 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 200 เซนค่ะ แบ่งทั้งหมด 5 ช่องนะคะ สามารถวางแฟ้มเอกสารหรือหนังสือได้เลย หรือว่าจะเป็นชั้นโชว์โมเดลก็ได้นะคะ โดยรุ่นนี้มีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกัน แต่มาในราคาเพียง 3,950 บาทเท่านั้นค่ะและในส่วนของแบบที่2นะคะจะเป็นแบบช่องโล่งด้านบนนะคะกับด้านล่าง และในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นแบบบานเปิดที่สามารถเก็บของได้นะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากันกับตัวแรกคือขนาดหน้ากว้าง 80 เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2 เมตร รุ่นนี้ก็จะมี 2 สีเช่นเดียวกัน และมาในราคาเพียง 4,950 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของแบบที่ 3 นะคะ จะเป็นแบบช่องเก็บของที่มีบานเปิดทางด้านบนกับด้านล่างนะคะ แล้วก็เว้นช่องตรงกลางไว้ ส่วนหน้ากว้างก็คือขนาด 80 เซน ความลึก 40 เซน และก็ความสูง 2 เมตรเท่ากันหมดเลยค่ะ รุ่นนี้มาในราคาเพียง 5,590 บาทเท่านั้น โดยทั้งหมดนะคะจะเป็นวัสดุไม้ E1 ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่แสบตา ไม่แสบจมูก ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงทนทานต่อความชื้นและรอยขีดข่วนได้ดี ส่วนของบานพับก็จะเป็นแบบ soft close นะคะ และตัวแผ่น top ของตู้มีความหนาถึง 2.5 เซนด้วยกัน แผ่นชั้นตู้เอกสารก็จะมีความหนาอยู่ที่ 1.9 เซนค่ะ ซึ่งเอามาวางเรียงต่อกันก็จะเป็นเข้าเซตที่สวยมากๆ แล้วก็ดูโมเดิร์นสุดๆ ทั้งลูกค้ายังสามารถออกแบบหรือเลือกจับสลับวางได้ตามที่ลูกค้าชอบและก็การใช้งานได้เลย รุ่นนี้นะคะทางร้านก็ใช้อยู่นะคะ ซึ่งฟังก์ชันครบพร้อมการใช้งานแล้วก็ดีไซน์สวยโดดเด่นไม่ซ้ำใคร แถมยังเป็นระเบียบนะคะพลอยแนะนำเลยค่ะ 3 รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะมาวางแบบวางเรียงกันก็ได้นะคะ คือหรือว่าถ้าสมมติเอาเป็นชั้นโล่งเนี่ยเอามาวางต่อกันก็จะเป็นชั้นหนังสือได้ด้วยคือโมเดิร์นด้วยสุดๆ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ใครที่สนใจนะคะสามารถทักเข้ามาที่ไลน์ขึ้นต้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีทางเพจของทางร้านด้วยนะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ และมีหน้าร้านตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่นะคะ ถนนสาธุประดิษฐ์ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 นะคะ แถวพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเอง และมีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านด้วยค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดนะคะ จะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้พลอยต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้เลย และไงวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย